ใครชอบกินผักแคลมาฟังทางนี้ ไปค่ะเราไปตามหาผักแคลที่วิสาหกิจชุมชนภูคำกัน ที่นี่เขาได้รับรางวัลเยอะมากค่ะ เกี่ยวกับการแปรรูปอาหารนะคะ แล้วก็ปลูกผักแคลไว้หลายสายพันธุ์จริงๆค่ะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วไอเนี่ยผักแคลเหมือนกันนะคะใบยาวๆเนี่ยค่ะ แล้วก็สีม่วงๆนี่ก็ใช่ผักแคลค่ะ เขาจะใช้ผักแคลเนี่ยนะคะมาแปรรูปโดยการอบแห้งค่ะ โดมที่ทุกคนเห็นใสๆเนี่ยเขาจะใส่ผักแคลไว้นะคะในการอบแห้งเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขากำลังทำอยู่ แล้วจะได้มาเป็นลักษณะของการซองแบบนี้มีการปรุงแต่งต่างๆเยอะแยะมากมาย นี่พี่พนมพรค่ะกำลังอธิบายเกี่ยวเรื่องตัวผักแคลอยู่นะคะ แล้วก็พาเราไปดูเนี่ยวิธีการปลูกผักแคลเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมดินเลยค่ะ แล้วก็การทำปุ๋ยทุกคนค่ะอันนี้ปุ๋ยจากเศษอาหารนะคะ แล้วก็นี่น้องมูลไส้เดือนค่ะทุกคน ที่นี่จะไม่ใช้เคมีเลยค่ะ จะใช้เกี่ยวกับเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด น้องแมวไม่เกี่ยวนะคะ แล้วก็เขาพามาดูว่าสวนเขาเนี่ยปลูกสมุนไพรเยอะมาก อันนี้ก็คือหญ้าหวานหวานจริงๆค่ะ แล้วก็นี่คือลูก สามสิบกลีบทุกคนค่ะรู้จักไหมบ้านทุกคนเรียกว่าอะไรกันเดี๋ยวจะไปดูนะคะว่าเขาแปรรูปแคลกันยังไงกันบ้าง
มีสามรสชาติค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นต้นตำรับที่มีแคลส่วน
อืม
ตัวนี้คือเด็กๆสามารถทานได้
อืม
ค่ะ ตัวนี้เป็นเคลโรยข้าว
อืม
ค่ะ เคลโรยข้าวคือเรานำผักแคล
อืม
นะคะมาทำให้แห้ง
อืม
แล้วก็ มาบด
อืม
แล้วก็บรรจุซองนี้
อืม
ตัวนี้เราจะใช้งาขาวงาดำงาม่อนเพิ่มเข้าไปสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการแคลเซียมสูง
อืม อืม
คือเอาใจวัยรุ่นหน่อยเนาะ
อืม
ก็คือตัวนี้สูตรน้ำพริกข่า
อืม
ค่ะเราจะใช้ข่าเหลือง
อืม
ให้เขาออกเผ็ดนิดนึง
อืม
ค่ะ
นอกจากผงแคลแล้วยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นชา แกงอ่อมนะ ผงปรุงรส ผงนุ่ม ผงขี้เหล็กนะ ที่นี่เขาส่งออกต่างประเทศด้วย พี่ขวัญก็ได้มีโอกาสชิมชาฝางค่ะ หอมสดชื่น แล้วก็ได้ความรู้จากที่นี่เยอะมากค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนจริงๆนะคะ อุดหนุนคนไทยด้วยกันค่ะ ไปแล้วค่ะ ได้ของกลับบ้านแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน